สวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 กันยาปี 64 วันนี้เรามีต้นองุ่น 3 ต้นนะครับ เป็นพันธุ์เดียวกัน เป็นพันธุ์จากประเทศแถวทะเลทรายนะครับเป็นองุ่นที่มีลิขสิทธิ์ ลูกสีออกแดงๆรสชาติหอมหวานเป็นราชาแห่งองุ่นแดง อายุการเก็บเกี่ยว 150 วัน องุ่นพันธุ์นี้จะเป็น องุ่นที่ ใช้เวลาการเก็บเกี่ยวนี่ยาวกว่าทุกสายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ <coughs> เสียบยอดจากตุ้มตอนตอป่านะครับ ในสภาพที่แตกยอดเรียบร้อยแล้วสวยงามมากนี่นะครับ นี่นะครับ พร้อมที่จะลงปลูกแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับต้นละ100 บาท วันนี้เรามาเอาใจสมาชิก YouTube นะครับ อันนี้เราลงประกาศใน YouTube ใครสนใจก็ทักมาได้ในกล่องข้อความของผมนะครับ กล่องข้อความใน Facebook นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นองุ่นที่มีลิขสิทธิ์เรา จึงไม่ออกชื่อสายพันธุ์นะครับ แต่หลายท่านคงรู้แล้วครับบอกว่าอายุการเก็บเกี่ยว150 วันนี่ก็รู้แล้ว แล้วก็เป็นราชาแห่งองุ่นแดง ของประเทศ แถบทะเลทราย นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อมานะครับ เราจะลงประกาศถึง ให้3 วันครับ6 7 8 9 9 กันยานะครับ ถ้าเกิดไม่มีใครอยากได้เดี๋ยวเราก็จะลงขาย ใน Facebook นะครับถ้าใน Facebook แล้วก็ถ้าจะไม่เหลือ ครับวันนี้ก็ ขอรายงานแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ